เราจะไม่คุยกันใช่ไหม
จะถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
รับลิปกลอสนี่แบบว่า
เป็นคนดีใช่ไหมคะ
เป็นคนดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้ดีก็ไม่ดีคือมันถูกบูลลี่มา มันก็มีเหตุผลของการถูกบูลลี่มาแต่เรื่องที่เล่นกับเชียร์นี่ ไม่บอกไม่ให้บอก
แย้มแย้มหน่อยได้ไหม
แม่สามี หลงทางใช่ไหมมีคนหลงทางค่ะ
จะเล่นมุก
หลงทางใช่จะเล่นมุกจะเล่นมุกไม่เล่นแล้วคิดว่า Happy birthday to you <laughs> ก็คิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกๆเรื่องนะ สุขภาพแข็งแรงด้วยรักกันแบบนี้ตลอดไปนะคะรวยๆเฮงๆ Happy birthday to you ค่ะ ที่วันเกิด แปลว่าไม่สามารถ ให้ความรักด้วยดีนะคะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก อีกหน่อยจะเป็นเจ้าแม่อวยพรวันเกิดแล้วนะ ขอให้เธอถูกหวยในวันที่ 24
วันที่หนึ่ง หวยออกวันที่หนึ่ง
อาบเลยนะ ผู้ FC สิเรียมนี่แบบว่าแต่ละคนนะไม่ยอมแพ้เลยอะ
หนึ่งสอง
ผมฟูขอบคุณนะคะนี่มาจากโคราชนะคะ เจ๋ง
ขอบคุณค่ะมีรางวัลที่มาให้
ขอสองคน แอนสิเรียมไหทองคำเนี้ยเหรอ พริกไข่ปูนะคะ โอ้อาหารเย็นมื้อนี้เดี๋ยวไปต้มผักต้ม กับน้ำพริกเนาะ ไปแล้วนะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ในความรักแล้วก็ในความคิดถึงที่มีให้กัน แล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีก็เขินเหมือนกันนะพูดแบบนี้พูดคนเดียว เฮ้ยคือหารถไม่เจออีกแล้วอะ
เนี่ยค่ะคุณ
แม่มี TikTok แล้วนะแม่จะกลับไปเล่น TikTok เย็นนี้ bye bye จะไปซ้อมเต้นก่อน เดี๋ยวจะไปฝึก TikTok ก่อนยังไม่ชำนาญ
จ้า
เต้นด้วยนะใช่ไหม
เอาหลาย ๆอันนะ
ไม่หรอ ใส่เพลงเอง ใส่เองได้เหรอ
ใส่ได้ค่ะ แล้วแม่ก็ทำท่า
อายอ่ะ ไปแล้ว